เห็นแล้วไง
ແນ່ ว่าแล้วเด้
เงินที่ 2,000 <laughs> ເຢ້ ສະບາຍດີເປັນພີ່ນ້ອງ ອັນນ່າ ລຸກມາຕັ້ງໄກສະອື່ນເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້.
ຖ້າເອົາ.
ອັນນີ້ມັນເປັນຢາທີ່ຫາຍາກທີ່ສຸດເນາະ. ທັກທາຍສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງວິຖີຊາວບ້ານ. ຫຼັງຈາກທີ່ຫ່າງຫາຍໄປດົນ ບ່າວເສິກກໍໄດ້ກັບມາບ້ານ ມາບ້ານເກີດເນາະ ກໍພໍດີວ່າຊິມາຢາມເຜົ່າຕອງເຫຼືອງພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດທາງເຂົ້າໝູ່ບ້ານເຜົ່າຕອງເຫຼືອງ. ມາໄກນີ້ແລ້ວ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າມີ FC ຂອງບ່າວບຸນນຳທີ່ມາຊື້ຢາເນາະ ຢາຂອງເຜົ່າຕອງເຫຼືອງເນາະ. ນີ້ພໍດີກໍມາພົບມາພໍ້ກັບອ້າຍຄູນນີ້. ສະບາຍດີເດ້.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ອ້າຍຄູນກຳລັງຮຽນລົດຖີບແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂທ້ ລົດຖີບອ້າຍຄູນນີ້ກຳລັງຊິຂີ່ຕາມຫົນທາງເນາະ ຫົນທາງກໍຍາກເດ້. ເມື່ອກີ້ນີ້ເຫັນຕົກລົງໜອງຫັ້ນເນາະ.
ຕົກໜອງ.
ໂອ້ ບ່າວຄູນຕົກລົງໜອງຫັ້ນ ຂີ່ລົດຖີບມາ.
ຕົກໜອງກໍບໍ່ຢ້ານເນາະ.
ບໍ່ຢ້ານ? ບໍ່ຢ້ານແລ້ວເນາະ.
ມັນບໍ່ຢ້ານ.
ບໍ່ເຈັບບໍ່?
ບໍ່ ຕົກໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ.
ຕົກໜ້ອຍດຽວ. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ເຮີ້ຍ
ເປັນຢາສູບ.
ຢາສູບກັບເງິນນີ້ນະ.
ເງິນບໍ່ມີ.
ເງິນບໍ່ມີ. ບໍ່ມີ. ນີ້ມີເງິນຢູ່ນີ້ນີ້.
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຝາກຢາບໍ່?
ມື້ນີ້ ເຫັນແລ້ວນີ້.
ແນ່ ວ່າແລ້ວເດ້.
ເງິນທີ່ 2,000 <laughs> ເຢ້.
ດີໆໆ ມີ 20,000 ໄປຊື້ຢາສູບ.
ໄປຊື້ຢາສູບ.
ໂອເຄ ໄປ ຊັ້ນເຮົາຊິພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຮັບຊົມບັນຍາກາດການຂາຍຢາຂອງເຜົ່າຕອງເຫຼືອງເນາະ. ບ່າວເສິກມາມື້ນີ້ກະໄດ້ນັດກັບບ່າວບຸນນຳ ແຕ່ວ່າບ່າວບຸນນຳອອກໄປນອກກ່ອນເນາະ. ບ່າວເສິກກໍຊິໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງສະໝຸນໄພຂອງເຜົ່າຕອງເຫຼືອງທີ່ຕອນນີ້ກຳລັງຕ້ອງການ ແລະກະຫາຍາກທີ່ສຸດເນາະ ບ່າວຄູນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ນັ້ນກໍຄືຢາຮາກດຽວ ແມ່ນບໍ່? ຢາຮາກດຽວທີ່ເຜົ່າຕອງເຫຼືອງດຽວນີ້ກຳລັງຊອກຫາເພື່ອວ່າມາເປັນສະໝຸນໄພຂອງເຜົ່າຕອງເຫຼືອງ ເພື່ອວ່າປະສົມກັບຢາອື່ນໆເນາະ.
ຢາອື່ນແດ່
ເປັນຢາທີ່ຮັກສາໄດ້ຫຼາຍໂລກເນາະ ບ່າວຄູນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ໆ
ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເປັນພີ່ນ້ອງອັນລຸກມາຕັ້ງໄກຊະອື່ນເນາະ.
ໂດຍ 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 ນີ້ສະບາຍດີ FC ຂອງ ເຜົ່າຕອງ ເຫຼືອງເนาะ
ອັນນີ້ ຂອງ ອັນນ່າຂອງຕ່າງຫາກຕ່າງເລື່ອງເนาะ
ໂດຍ
ຕ່າງຫາກຕ່າງເລື່ອງ ມີເງິນມີຫຍັງແລ້ວກໍມາຊື້ຂອງກິນແດ່ມາຕອນອັນເຮີໄອ້ບັກຄູນ
ໂດຍ
ແລ້ວມີຢາຫັ້ນມີຢາບັກຫຼາຍໆເນາະແລ້ວอาฮืออายนี่
โดย
ສະບາຍດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈົບໄປຊ່ວນີ້
โดย โดย
ໃຈຫຼາຍໆເດີ້ພໍ່ ແມ່
โดยโดย โดย โดย เบาคุณเพิ่นว่าอยากให้มาสนับสนุนแด่เบาคุณมียาให้ยาป้องเผาตองเรื่องเนาะเป็นยาสมุนไพรรักษาทุกโรคเนาะก็คือได้เห็นคลิปของบาวบุญนำหลายๆคลิปที่บาวบุญนำเอาลงก็เห็นว่าดีหลายอย่าง
ແມ່ນ
โรคเจ็บไข้ได้ป่วยหยังกะดีเนาะตอนนี้ก็สิได้เข้าไปพาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศการซื้อขายเว้าได้ว่ากันเป็นตลาดน้อยเนาะตลาดขายยาของเผ่าตองเรื่องอยู่ภายในบ้านนั้นไปพร้อมแล้วเราไปกันเลยเนาะไปปะคุณ
ໄປ
ไปไปเฮาไปทางนั้นเนาะตอนนี้ก็มาฮอดงานซาวติกบ่าวเฟืองเนาะสบายดีบ่าวเฟือง สบายดีปาโถบ่ได้พอๆกันโดนเนาะ
ເອີ
บรรยากาศกัน เข้ามาซื้อยาบ่
ໂດຍ
อันนี้ก็แม่นเบิดบ่
ແມ່ນ
แม่น
ພີ່ນ້ອງ
สบายดีเด้อสบายดีโถมาท้าซื้อยาบ่
เจ้าแม่นแล้วบ่
โอ้พี่น้องพอต้องเรื่องเมียนลูกค้าไล่เนาะนี่ทั้งหมดอันนี้ก็แม่นนี่มาแต่ไสนี่นะ
มาแตะผักแก้ว
ภาคแก้วอ๋อมาแต่ไกล
เจ้า มาแตะไก่
โอ้มาซื้อยาดีเนาะ
โดยแม่น
โอ้ได้แล้วบ่
ย่าง
ยังบ่ทันได้
เอา
โอ้อันนั้นดิมาแต่ภาคแก้วหมดบ่อันไหนดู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 พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แม่นมารอท้าแม่นบ่บ่เฟือง
ແມ່ນ
อันนี้ก็แม่น
ອັນນັ້ນຄືຄົນງານ
ดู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 
ງານສັກຢາ
น้องเอ้ยโอ้มีคนมาฟักช่วยเนาะ
ໂດຍ
เจ้านกเด้อยู่บ่อยู่บ่อยู่สบายดีโถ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 มาจ้างฟักบ่นี่ไงฮะมาจ้างฟักบ่นี่นะหรือว่ามาท้าซื้อนี่นะจ้างฟักมาแต่บ้านพนทองเนาะโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีแต่ยาดีทั้งนั้นน้องเอ้ยโอ้ ล้วนแล้วแต่แม่นคนฮู้จักได้นี่เนาะ สบายดีบ่าวเอ็ก บ่าวเอ็กกะบ่ได้ฟังเพลง ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน เดี๋ยว บ้านโพนพองเนาะ มาฟักยา อันนี้แม่นยาหยังนี่
ยา ยาแก้ปวด
ยาแก้ปวด แน่ บ่าวเอ็กกะฮู้ยา ประเภทยาแก้ปวด อันนี้แม่นบ่ ฮากเดี่ยวนะ
โดย โดย โดย
โอ้ เอามาแต่ไสนี่นะ
เอามาแต่นาแวนมื้อน่ะ
มาแต่นาแวน
โดย ข้อยไปเอาอยู่ที่มา
โอ้ อันนี้มันเป็นยาที่หายากที่สุดเนาะ มีจำเป็นต้องได้ซอกมาใส่ผสมกับยาประเภทอื่น
สบายดี
สบายดี สบายดี ตัวบ่ไล
อ้ายใหญ่
พี่น้องเอ้ย อ้ายใหญ่บ่นี่นะ อันนี้บ่อ้ายใหญ่บ่ เจ้าก็มาฟักบ่
นั่นนะ โอ้ อ้ายใหญ่ไง
<laughs> นี่ สาวนกได้ไปทางใด
อยู่ในเฮือน
เทิงเฮือน โอ้ ไปหาสาวนกเนาะ ตอนนี้กำลังค้นเคี้ยวหาสมุนไพร อันนี้ก็ถากเปลือกมันออกเนาะ โอ้ สบายดี
สบายดี
โอ้ อันนี้บ่ยาฮากเดี่ยวนะ แม่นบ่ บ่แม่นเนาะ อันนี้เนาะ
บ่แม่นติ
ส่วนผสมเนาะ
เออ
โอ้ มีส่วนผสมของมันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครึกครื้น ทางสวนครัว โอ้ บ่าวไลสิไปทางสวนครัว อยู่ไส อยู่นี่บ่ โอ้ สบายดี อันนั้นเด้ บ่าวบุญนำเด้
อันออกไปเวียกนอก
ไปเวียกนอก
โดย ถามแม่เฮาเฮ็ดอันนี้
อ้ายบุญมีเด้
บุญมีอยู่นำแม่ อัน อยู่นำน้าอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
โดย
โอ้ สาวนกเฝ้าบ้านเผ่าตองเหลืองเนาะตอนนี้
โดยแม่นแหละ
บรรยากาศครึกครื้นเนาะ
โดย
ได้ยาหลาย ยาสมุนไพรหลาย เตรียมไปงานใดในบัดนี้ หึ
บ่ได้เตรียม
บ่ได้เตรียม มีแต่อันเข้ามาซื้อเอาอยู่นี้ โอ้ โดย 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 สุดแล้วนี่ก็ไปเวียงแม่นบ่ ไปไสบ่
แม่น มีแต่ทางบ่าวบุญนำเพิ่นไป
โอ้ โดย โดย เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องรับชมบรรยากาศอยู่บ้านเผ่าตองเหลืองตื่มเนาะพี่น้องเอ้ย สาวนกไปซักเครื่องบ่เนี่ย
โดย เตรียมเครื่องไว้ให้บ่าวบุญนำเพิ่น
โดย โดย
ไปแม่นไปให้เพิ่นเอายอ
โอ้ เตรียมสิได้เอายอเนาะ